สวัสดีมิตรรักแฟน Wild Rift ทุกท่านครับนะฮะอยู่กับเซียนติเช่นเคย ช่วงนี้มันมีประเด็นเยอะมาก นั่นก็คือความโกงของกากอย อ่า อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงปุ๊บเปิดมาดู item ดู item กากอยกันนิดนึงรองเท้านะครับกากอย ได้ shield ได้โล่ป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือด แล้วยังลดพลังความเสียหายที่โดนอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเชี่ย มันโกงตรงไหนเขาบอกกันว่าอันเก่าอ่ะมันลด damage ด้วยทำไมอันนี้แม่งไม่ลด damage วะแล้วราคาเท่าเดิมด้วยราคาแค่ห้าร้อยบ้าหรือเปล่า วันนี้เราจะมาแฉ Wild Rift ว่า มันไม่ใช่เรื่องจริงเสมอไปสิ่งที่เขาหมกเม็ดคุณคืออะไรเริ่มต้นในการ add ตังมาหมื่นหนึ่งก่อนครับแล้วก็ ศูนย์ cooldown ปั๊บเราซื้อรองเท้ากันเลยเราเลือกเป็น Nike นะฮะแล้วก็ซื้อมา Nike มาคู่หนึ่ง กากอยปั๊บ นะผมเลือกมาเป็นแพนดิออน ผมจะเก็บเลเวลให้เป็นเลเวลสามก่อนเพราะว่าผมคำนวณมาแล้วเฮ้ยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่นะเว้ยดีไม่ดีนี่อาจจะถึงศาลโลกได้เลยนะเว้ย แทงแม่งเลยอ่าอ่ะแล้วเราเก็บเวลกันก่อนฮะ อ่ะแทงเราเน้น minion จงหวักเข้ามาจงหวักเข้ามา จงหวักเข้ามา เลเวลสองนะครับ ไวเหมือนโกหกอย่าเพิ่งฆ่าดิเออ เฮ้ย อ่ะฆ่าคนไม่ได้ฆ่าคนไม่ได้เดี๋ยวเลเวลเกิน เราต้องการแค่สามนะฮะ จริงๆไม่ต้องสามก็ได้นะแต่ว่าสามมันจะเทียบออกมาง่าย อ่ะไอ้ตัวหนึ่งอ่ะสามแล้วสามแล้วรีบไป เดี๋ยวสี่แล้วทดสอบไม่ได้ โอเค มาดูนะครับ จำได้ไหมว่า patch ที่แล้วอ่ะหรืออันเดิมอ่ะมันลด damage และอันนี้ไม่ลด damage คนแม่งก็เลยบ่นมาก เรามาดูกันฟันธรรมดาครับเจ็ดสิบครับที่บูบับเจ็ดสิบเจ็ดสิบเรากดกากอยฮะ สี่สิบสองครับสี่สิบสอง สี่สิบสอง อีกครั้งนะครับ ฟันธรรมดาเจ็ดสิบ เจ็ดสิบกดกากอย สี่สิบสอง สี่สิบสอง สี่สิบสองมันลด damage เหมือนเดิมฮะ คราวนี้มันลด damage ยังไง อ่ะเรามาตั้งสี่สิบสอง นะครับคูณ หนึ่งร้อย น้องกดเครื่องคิดเลขตามเลยนะครับแล้วหาร เจ็ดสิบ ผลที่ได้มาก็เท่ากับว่ามันลด damage ลง หกสิบ เปอร์เซ็นต์ เกมไม่ได้ไร้สาระเสมอไป และเรื่องนี้ ต้องแฉคุณต้องกระจายข่าวคุณต้อง คุณต้องแชร์ออกไปว่า เฮ้ย คุณจะมาหมกเม็ดไม่ได้นี่ผมถือว่าคุณขายสินค้าแบบหลอกลวงนะคุณโฆษณาเกินจริงนะ เรื่องนี้นี่ผมบอกเลยว่าอาจจะถึงองค์การยูเนสโกได้ เชี่ยเรื่องนี้ต้องแฉ แฉ wild rift เจอกันคลิปหน้า